นะฮะก็มากับผมนะครับ Image Gamer นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง Alpha Build นะฮะซึ่งก็เวอร์ชันนี้ก็จะมีอะไรใหม่บ้างก็มาดูกันนะครับ ตัวภาษาก็จะเพิ่มมาประมาณส่วนหนึ่งนะฮะ ก็รู้สึกเหมือนจนแต่ก็ไม่รู้ภาษาอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นมาใหม่นะฮะก็เห็นว่ามีสี่ช่องนะครับก็คือจะ อันนี้ easy normal แล้วก็ hard แต่อันนี้อะไรมัน peaceful ก็รู้นะฮะ อ่านะซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมี นี่ครับ swap jump and sneak ฮะกดเปิดไป ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มตั้งค่าอะไรพวกนั้นนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าคืออะไร keyboard layout อะไรวิธี ก็อย่าไปยุ่งอะไรมันก่อนนะฮะ อ่าก็ที่เหลือตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ดูในด่านกันบ้างนะฮะว่ามีอะไรใหม่บ้าง อะไรวะ นี่ก็คือบั๊กนะฮะ อืม เดี๋ยว มันก็เป็นบั๊ก เปิดไฟกันซึ่งก็ยังมีบั๊กอยู่อีกเยอะนะฮะก็ยังไม่ใช่ตัว เต็มใจเขานิดหนึ่ง อ่านะฮะซึ่งก็ต้อง ผิดผิด อ่าซึ่งเวอร์ชันนี้ก็น่าจะมีอะไรมาใหม่นะฮะก็ อย่างเช่นปุ่มนี้ก็คือ ปุ่มกระโดด อ่าก็ผมก็จะเปิด Third View กระโดด ก้มไงวะ อ่าก็จะเห็นนะว่ามันกำลังโค้งงออยู่นะฮะ อ่าก็เป็นอะไรที่จำแมวเลยทีเดียว กดสองที โอเค แล้วก็มาใหม่ก็ไม่กี่อย่างเอาผิดผิด อ่านะซึ่งเวอร์ชันนี้มาใหม่ก็ในช่องนี้ก่อนนะครับซึ่งช่องนี้จะมีพวกบล็อกอะไรพวกนี้ก็จะมี บล็อกนี้มาใหม่นะครับ soul sand แล้วก็ นี่ฮะนี่ Susan Nature Quad R นะฮะซึ่งก็ไม่รู้เก่าหรือใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะมีมาใหม่ก็คือเรือแบบรูปแบบต่างๆนะฮะก็มีที่พายอะไรให้แล้วก็มีไข่สัตว์เลี้ยงมา ไข่มาใหม่ก็มี ซอมบี้พิกแมนอะไรพวกนี้ก็เก่าแล้วแต่ รู้สึกว่าท่านนี้จะมี ชุดเกราะให้ใส่อะไรแล้วนะฮะก็ เบรสแกต แมกมาคูป กีสไปเดอร์ เดี๋ยวอันนั้นอยู่ไหนวะ ก็จะมีอันนี้มาใหม่นะไอแมวเหมียว นี่นะครับแมว แมกมาคูป พลัส เบร นะฮะอ่าก็ประมาณนี้จ้ะ ก็จะมีใหม่ใน แค่นี้นะครับในนี้ สิ่งเรื่องนี้ก็ใหม่เช่น อันนี้ถือว่าใหม่ไหมไม่รู้นะฮะก็มั่วๆไปแล้วกัน ไม่ใหม่ไม่ใหม่ ก็จะมีอันนี้หลักๆที่น่าสนใจก็คือเครื่องทำยาแล้วก็ อันนี้นะฮะ Anvil ที่น่าสนใจที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ Enchantment Table แล้วก็จะมีหมวกอะไรต่างๆมานะฮะเนี่ย อ่าก็แล้วก็อันนี้นะครับ ซึ่งมีแค่นี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฮะนะ อ่าก็สามารถผสมยาอะไรได้ ก็อันนี้ครับอันนี้ก็สามารถเอาแต่ ก็อย่างนี้ ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ ผมก็เป็น Immortal Sword ก็จะเห็นได้นะฮะกลายเป็น Immortal แล้วก็ไม่รู้จะดูยังไงเหมือนกันนะ ก็ช่างมันนะ แล้วก็ Enchant Table นะฮะก็สามารถ Enchant อะไรได้แล้วนะครับนี่ อ้าวแหละ เพราะฉะนั้นก็ยังแหลกๆหลุดๆอะไรบ้างนะครับก็ไม่ต้องอะไรมาก นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะอ่านะฮะเดี๋ยวไปไหนแล้วมา เมื่อกี้นะ ซึ่งก็ต้อง วางใหม่หมดเลย ตั้งมันนะ ซึ่งก็เวอร์ชันนี้ก็ยัง ถ้าเกิดหลุดก็โลกจะไม่ save ให้หรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับก็จะกลายเป็นอย่างนี้ หรือกดตรงนี้แล้วมันจะค้างวะ โต ปอเซฟให้นะ อืมก็มี นะฮะก็มีแค่นี้นะครับเนี่ยลองเห็นชาร์ต ก็ได้อย่างนี้มานะครับก็จะได้อย่างนี้นะฮะ อ่าก็ น่าจะมีอีกนะครับเนี่ย อ๋อนี่ครับผมลืมดูตรงนี้ ก็จะมีมาใหม่นะครับคือ Nether Quartz แล้วก็ไม่หรือเก่าไม่มั่นใจแล้วก็มี Golden Apple กับ Golden Apple Enchant นะฮะแล้วก็ของผสมต่างๆก็ มีพาย Magma Cream Bracelet Golden Nugget แครอท Golden Carrot อะไรไม่รู้นะฮะอะไรวะเนี่ย จะมีพวกยาใหม่ๆมานะฮะดู อยากลองใช้ไปนานแล้วครับ ก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Minecraft Pocket Edition นะนี่ก็จะเป็นงานยาเลเวลซึ่งก็จะมีเลเวลให้นะ เนี่ย Survival Survival นี่ไง ซึ่งก็จะเห็นนะว่ามีเลเวลให้ด้วยนะก็ดีมากเลยอะไรวะเนี่ย ก็แค่นี้นะเราก็จะเห็นว่ามีหลอดอาหารให้นะ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย อ่านะก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะถ้าผมเดานะ เออ ก็น่าจะหมดแล้วนะก็มีพวกยาต่างๆแค่นี้นะฮะอ่าก็ บอกลาด้วยลองยาลองเห็นนี่แหละ ก็ถ้าใครชอบก็กด subscribe แล้วกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ